ทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยยูจินต้องทานนมห้ามต่ำกว่าสองออนแต่ว่ายูจินกินกี่ออนจ้าป๊า
สามสี่ออน
สามสี่ออน ยังกาแฟ
ยิวเจน Channel
สวัสดีค่ะ ว่ายงามๆเลยยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง ยิวเจน Channel ไปช้อปปิ้งมาจ้าทำตัวเหมือนคนไม่มีภาระเหมือนไม่ต้องเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยไม่ใช่คือจะบอกว่ายิวเลี้ยงอยู่ทุกคนเจนนี่คือโชคดีมากที่ยิวเนี่ยเขาแบบเลี้ยงลูกได้แบบดีเลยแหละดีกว่าเจนนี่อีกมากแล้วเขาก็จะแบบติดลูกและลูกก็ติดยิวมากทำให้เจนนี่เนี่ยมีเวลาในการที่จะไปช้อปปิ้งซื้อของให้ลูกนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนเจนนี่เนี่ยรักษาแผลได้เร็วขึ้นมากเพราะว่าเจนนี่คือแทบจะไม่ค่อยได้อุ้มยูจินเลยเพราะยิวเนี่ยอุ้มตลอดค่ะว่างคนอื่นนี่ได้อุ้มค่ะต้องรอพอเขารับค่ะเพราะว่าพอเขาติดลูกมากทุกคนข้อดีของการที่พ่อติดลูกเนี่ย มีเยอะเนาะถ้าบ้านไหนที่มีสามีช่วยเลี้ยงลูกเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบมันทำให้เราเหมือนมีเวลานอนพักผ่อนเยอะขึ้นอ่ะคือแค่เราตื่นมาปั๊มนมหรือว่าตื่นมาเพื่อเอ่อดูแลตัวเองอาบน้ำกินยาอะไรเงี้ยมันก็แทบจะไม่มีเวลานอนแล้วแต่ว่าโชคดีที่มีสามีช่วยเนาะนี่ก็คือไปช้อปปิ้งให้ลูกมาแหละไม่มีของตัวเองทุกวันนี้เดี๋ยวตอนนี้ไปหาลูกก่อนว่าทำอะไรกันอยู่พ่อกับลูก ยูจินจ๋า คุณแม่มาแล้ว ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็ให้นมยูจินอยู่พอดีเลย จ้าเอ
จ้า
อ้าวกินเสร็จแล้วเหรอ
ใช่หมดขวดละ
หมดขวดแล้วนี่เจนนี่ปั๊มไว้ประมาณสามออนกว่านะคะตอนนี้คือเหลือไม่ถึงออนแล้วทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยยูจินต้องทานนมห้ามต่ำกว่าสองออนแต่ว่ายูจิน กินกี่ออนจ้าป๊า
สามสี่ออน
สามสี่ออนนี่ทุกคนเห็นไหมเหมือนที่เจนนี่บอกว่าป๊าป๊าติดลูกแล้วลูกก็คือติดป๊าป๊าจ้า เย่เย่เย่แม่จะไปเที่ยวแม่จะไปเที่ยว อ้าว ตื่นเลย
อืม
แม่ล้อเล่นลูก
อ๋อ
แม่ล้อเล่นลูก
แม่แกล้งหนูอ่ะ
ตัวเองเดี๋ยวนี้ตัวเองรู้ตัวป่าว่าตัวเองอ่ะอุ้มยูจินจนแบบเขาอ่ะวันหนึ่งเขาได้อุ้มน้อยมาก
ใช่เพราะว่าลูกชอบอยู่กับเขา
หรอ
ใช่ไหม
ป๊าป๊าไม่หนักเหรอคะฮะ
ไม่น่าเขามีเบาะอุ้ม
เออใช่ลืมไปเลยทุกคนคะนี่ที่ยิวอุ้มน้องอยู่อันนี้คือเบาะอุ้มเด็กนะคะสะดวกสบายมากแล้วดู
ใช่
safety ปลอดภัยกับเด็กเนาะ
ใช่
ไม่หลุดมืออะ
แล้วเขาทำสรีระมาแล้วกับน้ำหนักของเด็กพอดีใช่แล้วก็
ใช่ไหม และนี่ หลับสบายเลย
ทำให้เราไม่เมื่อยแขนด้วยอุ้มง่ายอืม
ค่ะและนี่ลูกหลับไปนานยัง
ก็เพิ่งหลับตอนกินนมเดี๋ยวจับเรือก่อน
ยังไม่จับเลยเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการจับเรือของป้ายิวนะคะซึ่งล่าสุดถ่ายไปใน TikTok มีคนทักบอกว่าอย่าจับเรือแบบนั้นแบบนั้นคือจะบอกว่าทำได้หลายท่าแต่ว่าท่านี้คือคุณหมอที่โรงพยาบาลที่เราผ่าคลอดเนี่ยเขาสอนมาแบบนี้
อืม
เราก็เลยถนัดแบบนี้จริงๆท่าไหนก็ได้แค่เราแบบว่าจับให้ถนัดมือแล้วก็อย่าอย่าให้ บีบคอน้องอ่ะใช่ไหมอ่ะ
จับที่คางครับกราม
ตับเลอก่อนนะคะคนตัวของมามิกินไปเยอะต้องเลอก่อนนะลูกไม่งั้นจะแหวะนะคะ แล้วคือเวลาหลับนี่ก็คือ ต่ำใจใครทำต่ำใจใครทำ
ตามใจใครทำ
หรือ
อืมตกเลย
อู้ตกใจแม่เหรอ
ไม่พูดเสียงดังเหรอครับอ๋อ
เดี๋ยวเขาขออุ้มกับบอกอุ้มเด็กบ้างนะ
ได้ค่ะ
มาค่ะ ดูหน้าแดงเลย
พ่ออยู่ไหน
เช็ดปากลูกก่อน อ๋อ เออเออเออไม่ค่อยสบายนะสงสัยชอบอยู่ในเบาะแล้วแหละ
อืม
มาลูก ป๊าป๊าเขาอยากอุ้มกับเบาะอุ้มเด็กบ้างอ่ะ
อืม
อ่ะลูก อ๋อยังไม่เลอเหรอ
อืม เลยแล้ว
อืออ๋อไม่ใช่อันนี้อือ คุณแม่ก็คือสบายค่ะทุกคนค่ะเวลาเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงให้ติดพ่อนะคะเวลาโตขึ้นพ่อไปไหนเนี่ยลูกจะได้ไปด้วย
<laughs> ยูยินชอบหลับท่านี้นะชอบหลับเวลาเขาจับเลย
ใช่ ยูจินจ๋า ยูจินจ๋าแต่ว่าบางคนจะถนัดพาดบ่า
แต่แต่ว่าอันนี้เราเห็นหน้าลูกไงว่าลูกหายใจอยู่หรือเปล่า
บางคน ใช่แต่เราไม่ถนัดพาดบ่านะทำไม่เป็นแล้วก็
อืม ก็ใช้ทำมือตัววีไหมแล้วก็วางที่กรามเขา แล้วก็
ที่กราม
สั่นมือเราจะรับที่หน้าอกรับน้ำหนัก
อันนี้ก็ยกให้เป็นหน้าที่คุณพ่อแล้วกันนะคะ
<laughs>
ยูจิน ยูจินลูก หลับเลย มา ขอคุณแม่อุ้มบ้างจี
อืม
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะทุกคน อ๋อมาใส่เบาะมาเลยค่ะ
อืม อืม
ทางนี้
อันนี้กะ
<laughs> มาลูก
อืม
อุ๊ย สบายคุณแม่เลยแบบนี้
อืม
นี่ทุกคน อ่ะดูจิ สบายเลย กอดหน่อยกอดหน่อย
จ้าป๊าป๊า
อืมไม่ตามมาม่าหรอก
รู้จักใคร
ยังกับแฝด <laughs> เบาะอุ้มเด็กนะคะที่บ้านเรามีเนี่ยถือว่าเป็นไอเทมเด็ดเลยนะคะทุกครอบครัวที่มีเด็กเนี่ยควรจะมีเพราะว่าสะดวกสบายมากตัวนี้นะคะเป็นของ Unprimio เนาะแล้วก็จะบอกว่าสโลแกนเขาที่บอกว่ากินอิ่มถูกท่าหลับสบายเนี่ยคือใช่เลยและดูยูจิน
อืม
หลับสบายเลยทุกคน
อืมเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาแบบว่าทำมุม สี่สิบห้า องศา ซึ่งเป็นมุมที่กุมารแพทย์แนะนำนะครับ เพราะว่าเหมาะกับเด็ก
อืม
แล้วก็สรีระที่เขาทำมาเนี่ยคือรองรับต้นคอกระดูกสันหลังและกระชับสะโพกนะครับทำให้ลูกอ่ะนอนได้สบายแล้วก็กินนมได้ลงกระเพาะได้ดีไม่อ้วกนะครับ
อืม อืมข้อมูลพร้อมมากแล้วก็ตัวเนื้อผ้าของเบาะเนี่ย
ตัวผ้านี้นะครับเป็นผ้าฝ้ายออร์แกนิกแท้นะครับที่ได้รับการรับรองจากคาทรีประเทศเกาหลีได้นะครับแล้วก็จากประเทศฝรั่งเศสว่าเป็นฝ้ายออร์แกนิกแท้
อ่า อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่อนโยนต่อผิวทารกนะครับ
โอ้โหป๊า
นี่ ให้แบบนี้
ข้อมูลพร้อมมาก
ใช่ เพราะเราต้องเลือกอะไรให้ดีๆให้ลูก
ใช่ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถเอาเข้าเต้าได้ด้วยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือหลับไปแล้ว
อืม
หรือว่าจะป้อนขวด หรือว่าเวลาเราส่งต่อให้ผลัดกันอุ้มอ่ะ
นี่สะดุ้งสะดุ้ง
มันอุ้ยขอโทษลูก
<laughs>
มันจะดูแบบว่าส่งง่ายแล้วก็ดู safe เนาะ เนี่ยเหมือนเขาส่งให้ตัวเองเนี่ยเขาก็ส่งได้เลย
อืม ใช่
ทำไมจะดุกตังอ่ะลูกใช่ไหม
เสียงดัง อืม
อ่า
เบาะนี้นะครับ ควรใช้ทุกครั้งที่ป้อนนมนะครับ เพื่อให้ลูกเราเนี่ยหลับสบายนะครับ แล้วก็
สบายท้อง
เอ่อ น้ำนมไม่ไหลออกมา
ใช่ ถ้าใครอยากจะซื้อนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย ไปลองซื้อกันนะคะ และรับรองว่าลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปของการเลี้ยงและการอุ้มนะคะ
ต้องมีครับแนะนำเลยเพื่อลูกของเรา
อืม ใช่ <laughs> อ่ะไปหาป๊าป๊าสิลูกไป หาป๊าป๊านะคะอ่าติดพ่อเยอะๆนะลูกอ่ะลูก
อืม ไม่ส่งง่ายนะ เราไม่ต้องคอยจับคออะไร
ใช่
บอกเขา
แล้วเราเอาไม้ไว้ที่ตูดได้ถ้าลูกตดแล้วเนี่ย
อืม ดัง
ใช่ โอ้ยหมันเขี้ยวอ่ะ ขออุ้มบ้างดี
ไม่ได้หน้าที่อุ้มลูกคือหน้าที่เขา ของตัวเองอะไปซักผ้าอ้อม
โอ้คุณภรรยาผมตักป่าอยู่ไม่เคยฟังหรอ
ไปเด้ ไปซักผ้า ไปอุ้มลูกอยู่
ไม่ต้องมาจากปลายตี
ยิวเจน Channel.